สวัสดีค่ะวันนี้จริงไม่ได้มีอะไรมากนะ แต่แบบอยากจะมาแชร์ประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยนะ คือแบบเห็นไหมนมเนี่ยมาแล้วเนี่ย บอกเลยว่านมมานะคะ คือแบบใครอยากจะนมมานะฮะไม่ว่ากระเทยหัวโป่งนะฮะหรือยันชนีเท่านะคะ ถ้าอยากได้นะฮะเดี๋ยวเราจะมีเคล็ดลับให้นะคะ เคล็ดลับที่หนึ่งที่เดียนใช้เป็นประจำเนี่ยก็คือนี่เลย ไก่ดิบนะคะลากไปแดกในน้ำได้เลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าสลัดสลัดนิดนึงเดี๋ยวมันก็หลุดนะหนังนะฮะ โอเค ถ้าเกิดใครไม่สะดวกกินไก่ดิบนะฮะเดียนมีอะไรจะแนะนำนะคะ นี่ค่ะ ทำแทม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 แท นี่ เอโฟ นะฮะผลิตภัณฑ์ อาหารเสริมสำหรับผู้หญิงและชนีหัวโปกทั้งหลายนะคะ นี่นะฮะเป็นบอกได้เลยครับว่าดีมากนะฮะปรับฮอร์โมนให้สมดุลกันเห็นหน้าดำๆแบบนี้นะฮะเพราะว่าแสงมันไม่ค่อยดีนั่นเองนะปกติเนี่ยเดี๋ยวเป็นคนผิวดีมากนะผิวลื่นนะฮะกลิ่นอมช็อกโกแลตนิดหน่อยนะฮะเนี่ยดูนะกินไปตั้งหลายกินไปเป็นแผงแล้วนะฮะโอ้ดูดิ นะฮะดูผิวเนียนนะฮะหน้ารูขุมขนปกติเนี่ย หน้าเหี้ยเหี้ยนะคะ ปัจจุบันนี้เหลือเหี้ยเดียวนะฮะใครอยากจะชิม ใครอยากจะลองนะฮะมาได้เลยนะฮะบอกได้เลยว่ารูของเจ๊เนี่ยปกติ4 นิ้วครึ่ง ปัจจุบันเนี่ยเหลือเพียงมิลลิเมตรเดียวเท่านั้นนะฮะผัวลองผัวติดใจผัวรักผัวหลงนะคะ ยังไงถ้าสนใจนะฮะติดต่อที่ลิงก์ด้านล่างนี้ โอเคบาย